สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกเราไปไหนเล่าจะพาไปเที่ยวแบบ one day trip กันที่ผานางดำกับน้ำตกนางรอง ซึ่งตั้งอยู่ในจังหวัดนครนายกห่างจากกรุงเทพแค่ประมาณ หนึ่งร้อย กว่ากิโลเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าผานางดำนี่วิวสวยมาก น้ำตกนางรองก็สวยมากเช่นกัน แล้วก็เล่นน้ำสนุกมากๆ จะเป็นยังไงลองไปติดตามรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา ออกกันเช้านิดหนึ่งนะ เดี๋ยวเรากำลังจะไปจุดกางเต็นท์ของผานางดำนะ แต่ว่าเราไม่ได้ไปกางเต็นท์นะทุกคน วันนี้เราจะแค่ไป เที่ยวนครนายกหนึ่งวันเฉยๆนะ ก็ที่แพลนไว้คร่าวๆก็จะมี ตอนช่วงเช้า เดี๋ยวจะไปที่ผานางดำนะ ไปชมวิวตอนเช้ากันที่นั่น แล้วก็ช่วงสายๆจะไป เล่นน้ำไปชมน้ำตกกันที่น้ำตกนางรอง ตอนนี้เหลืออีกประมาณห้าสิบกว่าโลนะทุกคน เริ่มง่วงแล้ว ตื่นเช้าเกิน ปกติไม่ค่อยได้ตื่นเช้าขนาดนี้นะ <laughs> ปกติออกสายๆเลย <laughs> หลังๆวันนี้ออกสายตลอด แถวนี้ก็มีพวกร้านสะดวกซื้อมีอะไรนะนี่ พอเข้ามาด้านใน ห่างจาก ผานางดำน่าจะประมาณแค่โลเดียวนะ หรือไปใกล้ๆก็อาจจะมีอีกก็ได้ โอ้ มีคนมาวิ่งเทรลเต็มเลยทุกคน นี่นี่ทางนี้ทางนี้เลยเลยเลย ขึ้นขึ้นทางนี้ ไปทุกคน โถ เป็นตะไคร่น้ำไปแล้วทางขึ้นนี่ ไม่รู้ใช่ไหมนะทุกคน ยังไม่เคยมาเลยอะ แต่คิดว่าน่าจะใช่นะ โห ทางปูนนี่ตะไคร่น้ำเต็มเลยทุกคน ดูดิ เขียวไปหมดเลยอะลื่นนะเนี่ย มีเปล่าขวาเนี่ย ขวาเนี่ย มีไหมมีป้ายเนี่ย ไปผานางดำเอาไป
ขึ้นทางไหน
เอ้าเขาปิดเหรอ
ไม่เปิดอยู่เลย
เอาเปิดเจ็ดโมงเหรอ โอ้โห จบเลย นี่กี่โมงหกโมง อดขึ้นเลย โอเคทุกคนเขาเปิดเจ็ดโมงนะ เดี๋ยวเราต้องรอก่อนงั้นอะ รอก่อน หาที่จอดรถ เขาเปิดเจ็ดโมงทุกคนเศร้าเลย เพิ่งรู้ว่าเนี่ย สรุปยังขึ้นไม่ได้แล้วทุกคนที่นี่เขาเปิดให้ขึ้นเจ็ดโมง
เจ็ดโมง
มาถึงหกโมง
วันเสาร์อาทิตย์เปิดหกหกโมงเอ้ยเจ็ดโมงแต่ว่าถ้าวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เปิดแปดโมง
เจ็ดโมง วันธรรมดา แปดโมง
เรารีบไง
เรารีบเรารีบเราซิ่ง เออแล้วก็ทางขึ้นมาเนี่ยมันจะมีตะไคร่อันนี้ที่เห็นเขียวๆนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่เห็นไม่ใช่หญ้านะตะไคร่นะ
มันน่าจะชุ่มมันน่าจะอุดมสมบูรณ์มาก
เออ ช่วงนี้ฝนน่าจะตกบ่อยเพราะว่าอากาศข้างบนก็โหเย็นมากอะ นี่นะ มีพระองค์ใหญ่มาก ที่เรามองเห็นจากข้างล่างเลยนะ
วัดศรีกระอาง
แล้วนี่ก็ เป็นบริเวณวัดชื่อวัดอะไรเนี่ยวัดศรีสะอางเหรอ
กระ
อ๋อ สะอางวัดศรีอ๋อกะ
กระอาง
กระอางวัดศรีกระอางอันนี้เป็นบรรยากาศด้านบน นี่ นี่วิวนะทุกคน อากาศเย็น ทางเดินขึ้นมา มีบันไดเดินขึ้นด้วยนะตรงนี้เป็นบันได เดินขึ้นมาจากทางขึ้นเมื่อกี้ทางเข้าอ่ะ แต่ขับรถขึ้นมาเถอะ รอเหนื่อยมาก เดี๋ยวรอเจ็ดโมง จะได้ขับรถขึ้นไปลุยผานางดำแล้ว เฮ้ยเขาเปิดประตูแล้ว เออไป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 เปิดประตูแล้ว ไปทุกคนเขาเปิดประตูให้แล้วนี่ เฮ้ยมีมีพี่เปิดประตูให้แล้ว เฮ้ยได้ขึ้นแล้วไป ไปเจอกันข้างบน ไปทุกคน วัดศรีกระอาง นี่เป็นทางขึ้นนะ ตอนนี้ยังเป็นทางปูนอยู่นะทุกคน แต่ก็มีตะไคร่ตามทางตลอดเลยนะ โอ้ผานางดำไปทางซ้าย เอาแล้ว <laughs> ทางทางเริ่มเอาแล้วทุกคน โอ้ นู่นไงผานางดำทุกคน นู่นทางขวานู่นเลย นี่เห็นปะทางขวานั้นผานางดำนะ ที่เราต้องไป โอ้โหทุกคนดูทางทางมันเริ่มแล้วทุกคน อือหือ ไปดำลูกพ่อสู้ๆ โอ้โหหมดทางปูนแล้วทุกคน <laughs> เข้าเข้าสู่ทางป่า โอ้โห ต้องขนาดนี้เลยนี่ <laughs> โอ้ย อะไรครับนี่ โอ้ยมีคนเอาวิ่งเทรลเต็มเลยทุกคน โอ้ตรงนี้ชันมาก โอ้โห นี่เรามาถูกที่ โหทุกคนดูทางดิ หินลอยทั้งนั้นเลย ไอ้ดำไอ้ดำยังไหวอยู่ไหมลูก เวฟร้อยยี่ห้าสองพันยี่สิบสามนี่ขึ้นเขาก็จะไอ้นี่หน่อยนะ อืดๆหน่อยนะ ถ้าเป็นพวกร้อยสิบน่าจะกำลังต้นมาดีกว่านะ หรือไม่ก็เห็นเขานิยมไปเปลี่ยนสเตอร์หน้ากันนะไปลดสเตอร์หน้าลงหนึ่งฟันนะ หรือหนึ่งเบอร์นั่นเอง แต่นี้เราไม่ได้ ยังไม่ได้ลดสเตอร์หน้านะเพิ่มแค่สเตอร์หลัง โอ้ย สุดยอดเลยทุกคน เหมือนจะถึงแล้วนะมันจะถึงแล้ว เฮ้ย ถึงแล้วทุกคนผานางดำเป็นไงเสียวไหม
เสียว
<laughs> ดูดิ
หินแบบหิน
อันนี้เป็นหน้าผาลงไปเลยนะ แล้วก็ ทางขึ้นมาก็ หินลอยทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพาไปดูหน้าผาใกล้ๆก็อันนี้เสียค่า เข้าคนละเท่าไหร่นะ
สิบบาท
สิบบาทถ้าเกิดมาแค่แบบไอ้นี่เฉยๆนะมาเที่ยวอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดมาชม
ดูความเสียว โอ้นิดนึงเดี๋ยวพาไปดู เสียวมากอะทุกคนดูดิ
สวยมาก
นี่เป็นหน้าผาลงไปอย่างเงี้ยนะ นี่ เสียวไหม
ไม่เขียว
ผานางดำ
เนี่ยลงไปตรงนั้น
นี่บริเวณหน้าผาก็มีเป็นชั้นๆนะมีชั้นล่างอีก แล้วก็มีไปตรงนู้นอีกนะเดี๋ยวลองเดินไปชม
เราลงไปไม่ได้ไหมลื่นนะ
เออมัน น่าจะลื่นๆเลยนะทุกคน
มีตะไคร่
ฝนน่าจะตกมานะเนี่ยตะไคร่ ขึ้นเต็มเลยเพราะแถวนี้อากาศมัน เย็นด้วยนะ อ๋อนี่ทุกคนพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้นะ นี่ดูพระอาทิตย์พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น อืมทางฝั่งนี้ก็สวยนะทุกคน พามาดู โอ้ดูดิเนี่ยลื่นนะตะไคร่ นี่ ใครเอาอะไรมาตั้งเต็มเลย นี่นะ
ได้ไหม ถือว่าได้ไหม
ได้ อ้าว
หินเขามาตกไปแล้วกิ้งลงไปแล้วไม่ได้ละ
เนี่ย ต่อต่อ อย่าให้ตกนะ
หินเขาเนี่ยตกมันแบนน่ะ
โอ้ ต่อเลย พังหมด ของคนอื่นเราพังแล้ว
นี่
เออ <laughs> นี่ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศอีกซีกหนึ่งนะที่มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ขึ้นทางนี้ นี่กำลังขึ้นพ้นเขามาแล้ว นี่ก็เป็น บริเวณหน้าผานะ โอ้อ๋อนี่ไง ผานางดำก็จะเป็นหิน ที่เป็นหน้าผาแล้วก็มี สีดำนะเขาก็เลยเรียกผานางดำนะ ข้างล่างก็ นู่นเลย ยาวเลยข้างล่าง เป็นหน้าผาไปเลย น่ากลัวไหม
ไม่
ไม่น่ากลัวเหรอโหออกจะน่ากลัว
อืม น่ากลัวตรงไหน
เนี่ย
อ๋อ ผานางดำ
ประมาณนี้นี่พระอาทิตย์มันขึ้นแล้วสวยไหม
สวยบรรยากาศดีมากเลยอ่ะ
เออ อืมใช่
เขียวไปหมดเลยตอนหน้าฝนนะชอบ
อืม พี่ต่อก็โดดโดดนักโดด
นักโดดในตำนาน
ตรงนั้นน่าจะเป็นน้ำตกแน่เลยได้ยินได้ยินเสียงไม่รู้ตรงไหนคือน้ำตกนะมันมีน้ำตกอีกอันหนึ่ง อยู่แถวๆนี้แหละ
น่าจะอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่า
อืม ไปทุกคนตอนนี้เรากำลังจะลงจากผานางดำกันนะ เดี๋ยวให้มาดูตอนลงตอนลงนี่ก็ ถ้าเกิดมาตอนคืนนี่วังเวงเลยเนี่ย ไม่มีฟงไม่มีไฟเลย
ตอนนี้เราก็ได้ลงจากผานางดำเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวที่ต่อไปเราจะขับมอเตอร์ไซค์ เจ้าเวฟของเรากับ Yamaha Finn นี่แหละไป ที่น้ำตกนางรองนะ อยู่ก่อนขึ้นเขื่อนขุนด่านปราการชลนะ อยู่ในจังหวัดนครนายกเหมือนกัน ก็เป็นน้ำตกที่ คนไม่ค่อยได้ไปเที่ยวกันเยอะนะ ไปกี่ครั้งก็ คนไม่ค่อยเยอะตลอดเลย ครั้งนี้เราก็เลยถือโอกาสว่าจะไปเล่นน้ำชิลๆกันที่นั่น ก็เดี๋ยวลองติดตามรับชมนะว่าจะเป็นยังไง น้ำตกจะสวยแค่ไหน ระยะทางห่างจากผานางดำประมาณ สี่สิบ กิโลบวกลบนิดหน่อยนะ ก็ใช้เวลาไม่นาน เดี๋ยวเจอกันที่น้ำตกเลยครับ
ไปกันทุกคน เดี๋ยวรอพี่ต่อเข้าห้องน้ำแป๊บ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน น้ำตกนางรองเรียบร้อย
การ
นี่น้ำตกนางรอง
ไม่บอกพี่ก็ไม่รู้พี่เพิ่งรู้เลยว่าเขาทำ
บริเวณแถวนี้ก็จะมี จุดให้นั่งนะ แต่ว่าเขาเขียนไว้ว่าห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม ผ่านจุดนี้ อ๋อ ตรงบริเวณนี้สามารถนั่งดื่มนั่งกินอะไรได้นะ เห็นได้ว่าเป็น ขนมนมเนยอะไรอย่างนี้นะ แต่แอลกอฮอล์น่าจะไม่แน่ใจว่าได้เปล่าเพราะมันอยู่ในเขตอุทยานด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นทางลงเล่นน้ำตกนะ ตรงจุดนี้ก็ ไม่สามารถเอาอาหารเข้าไปได้นะนี่เขาเขียนป้ายไปเลย นี่ทางลงในน้ำตกแต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราจะเดินขึ้นไปข้างบนต้องเดินขึ้นทางนี้หรือว่าต้องลงทางนี้นะจากที่เราต้องเดินน่าจะต้องเดินขึ้นไปข้างบนนี้นะ เพื่อที่จะไปด้านบนของน้ำตก
ตัวมา
ไม่รู้ว่าเดินไกลหรือเปล่านะ เราน่าจะต้องเดินผ่านจุดนี้ไป น้ำตกนางรอง มีห้องน้ำทางซ้ายมือให้ก่อนขึ้นด้วยนะ เหนื่อยกันยัง
เหนื่อยแล้ว
ทิปชิว <laughs> ยังไม่รู้ว่าเดินไปไกลหรือเปล่านะ เออ ยังไม่เคยมาเลยอะ
ไม่มีป้ายเขียนบอกไว้ด้วยนะว่ากี่ กี่กิโล
เออ เออไม่มีป้ายเขียนด้วย มีแต่ ป้ายทางลงเล่นน้ำนะ ที่มีให้เป็นช่วงๆ
เขาอาจจะบอกเป็นในๆว่าลงเล่นน้ำตรงนี้แหละ ไม่ต้องขึ้นไปหรอกอย่างนี้หรือเปล่า <laughs>
มันก็สวยอยู่นะ นี่ทุกคน อันนี้เป็นทางลงเล่นน้ำอีกจุดหนึ่งนะ ได้ยินเสียงน้ำตกอยู่ข้างล่างช่วงนี้น้ำเยอะแล้วนะเดือนกรกฎาคม เดี๋ยวถ้าฝนตกมาเยอะกว่านี้ก็น้ำน่าจะเยอะกว่านี้นะ ดูจากร่องรอยต่างๆแล้วแต่ก่อนเขาน่าจะ เป็นสถานที่หนึ่งที่ เปิดให้เที่ยวแบบมีคนมาเยอะเลยนะพอดูจากทางขึ้นตรงเนี้ย ก็เป็นทางลาดยางดีแล้วก็ตามข้างทางเนี้ย ก็จะมีพวกศาลาแบบเนี้ย
งูตอดไหมเนี่ย
ให้นั่งอยู่เรื่อยๆเลยนะ ก็คิดว่า เขาน่าจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะแต่ก่อน แต่ว่าด้วย
ยังไม่ทำ
โควิดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะมันทำให้
ไม่มีเวลา
ไม่ค่อยมีคนได้มาเที่ยวแล้วตอนนี้ อันนี้เป็นสะพานนะทุกคนโอ้โห อ๋อ ข้างล่างเป็นอะไรเนี่ย โหอันนี้เป็นบริเวณน้ำตกนะทุกคนดู โหน้ำตกโคตรสวยเลยทุกคนดูดิ ไม่แน่ใจว่ามันเดินขึ้นไปได้อีกเปล่านะ โอ้โหมันดึงๆด้วยสะพาน
โอ้ยทุกคนดูทางเดินศึกษาธรรมชาติ อ้อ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 
ศึกษาธรรมชาติจริงๆ ใกล้ชิดธรรมชาติมาก
โอ้ย
แล้วต้องไปศึกษาทางไหนเนี่ย
นี่ไงเดี๋ยวพาไปศึกษาใกล้ๆน้ำตก
อ๋อนี่ไงนี่ไงมามาตรงนี้ตรงนี้มีทางเดิน ระวังลื่นนะ มา
ศึกษาธรรมชาติไป
ดูทุกคน ทางเดิน โห นี่นะมันมีเหมือนเป็นทางเดินอยู่นะเราไม่ได้สุยมาแล้วเนี่ยดู ดูดิ แต่ก่อนเหมือนมันมีมันมีทางเดินนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะพังไปนะ
เฮ้ยตรงนี้เล่นได้
โอ้ น้ำตกนางรอง มาลำบากแต่สวยนะดูฮู้ สวยมาก แล้วก็ มีทางเดินขึ้นไปด้านบนอีกนะ แต่ทางเดินก็อันตรายนิดหนึ่งนะอาจจะต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะ แต่ช่วงนี้น้ำก็ยังไม่ค่อยเยอะ ก็มีหินให้เดินแบบสะดวกสบายนะเนี่ยข้างๆเรานี่ เราก็เลยเดินขึ้นไปได้แต่ถ้าช่วงไหนน้ำเยอะอาจจะต้อง ระมัดระวังนะมันอาจจะลื่นอะไรอย่างงี้ นี่เราก็เดินมาถึงด้านบนนะทุกคน เดี๋ยว นี่ก็เป็นวิวน้ำตกด้านล่างเป็นไงน้ำหวาน ดูดิ บรรยากาศประมาณนี้นะทุกคน สวยมาก ดูด้านล่างเราเป็นน้ำตกนะ แดดเริ่มออกกันแล้วเริ่มร้อนแล้ว นี่เลย น้ำตกนางรอง เดินขึ้นมาหน่อยนะ เดินขึ้นมาจากจุดที่เล่นน้ำนะก็จะมาเป็นจุดนี้แต่จุดนี้เข้าใจว่าเขาน่าจะห้ามเล่นน้ำนะเพราะว่าน้ำมันแรงมาก
สวย
โอ้ เนี่ยว่าโดนน้ำเนี่ย แล้วก็สไลเดอร์ลงไปเลย
โอ้โห แล้วก็ยาวลงไปนู่นเลย
ฮะ
แล้วก็ยาวลงไปนู่นเลย
เออพี่ต่ออยู่นู่นนะขึ้นไปทำอะไรวะน่ะ
ถ่ายรูปให้พี่ต่อกัน ดูดูทุกคนมาดูว่าถ่ายรูปตรงนี้มันรู้
นู่นเลย ต่อขึ้นไปทำอะไรวะน่ะ
จะเห็นอะไรหรือเปล่า ขึ้น
ไม่เห็นอะไรเลย
ไม่ได้เห็นอะไรเลยอ่ะ ซูมก็ไม่สวย
ทุกคนตอนนี้เรา ลงมาแล้วนะ อันนี้ก็มาถึงจุดอีกจุดนี้จะเป็นจุดที่เล่นน้ำได้นะเขาเขียนว่าทางลงเล่นน้ำ ก็ เมื่อกี้มีคุยกับพี่เจ้าหน้าที่มานะ ก็มีได้สอบถามเขาไปว่าเออทำไมคนถึงน้อยทำไมมันถึงดูเสื่อมโทรมอะไรเงี้ยไม่ไม่มีการดูแล ก็ได้คำตอบมาว่าณปัจจุบันอะที่ตรงเนี้ยมันยังมีข้อพิพาทอยู่ระหว่างของรัฐบาลกับรัฐบาลเองนั่นแหละก็คือง่ายๆก็คือของอุทยานกับของอบจ.แต่ก่อนนะเป็นอบจ.ดูแลแต่ว่า เหมือนทางกรมอุทยานก็ก็ได้จะเข้ามาจัดการดูแลตรงนี้แทนอะไรเงี้ยก็ อยู่ในอยู่ในคดีความแล้วกันรายละเอียดเราเราก็ไม่รู้นะ
อืม
ก็ขอให้ ตกลงกันได้เร็วจะได้แบบ ที่จะเจอจะได้กลับมาอะไรเงี้ยเพราะตอนนี้ก็ดูเสื่อมโทรมเพราะว่าจริงๆน้ำตกมันสวยมากอันนี้ก็เป็นบริเวณด้านล่างนะบริเวณที่เล่นเล่นน้ำได้
อ่างจากกุจี้
ก็โอ้โหก็ก็สวยอีกอะดูดิทุกคนดูมันใหญ่มากเลยอะ
โหเล่นตรงไหนก็ได้เนี่ยตรงเนี้ย
อืมแต่แค่ตอนนี้มันไม่มีคนดูแลนะทุกคน
ใช่คือเขาดูแลไม่ได้ที่เขาเข้ามาดูแลไม่ได้เพราะว่าเหมือนมันยังหาเจ้าของไม่ได้อ่ะ
อืม อืมประมาณนั้นตอนนี้เขาก็ได้เหมือนแค่แค่เฝ้าเฉย
เออแค่เฝ้า
เป่าแล้วก็ถางหญ้าทำความสะอาดให้หน่อย
ใช่
ๆอืม ประมาณนั้น ไปทุกคนตอนนี้เรา กำลังเล่นน้ำนะ อันนี้ลงมาเล่นน้ำในจุดที่เขา ให้เล่นน้ำได้นะนี่ ก็จะเป็นจุดที่ น้ำไม่ลึกมากนี่เดินลงไปได้ ประมาณนี้ นี่ก็ลงไปเลย ถลายไปด้วยไปนู่นเลย <laughs> เป็นไงบ้าง
ปังใจอยู่น้ำเย็นมาก
ลงดิลง
เย็นจัดเลยเดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
เย็นมาก
เดี๋ยวเราเล่นน้ำก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินข้างล่างกันนะไปขอเล่นน้ำแป๊บนึง ตอนนี้เรา เล่นน้ำตกเสร็จแล้วก็ลงมาข้างล่างกันนะ อันนี้ซื้อของมานั่งกินนะนี่บรรยากาศริมน้ำตกเลย เป็นไงบ้างน้ำตกนางรอง
โอ้โห
เล่นทุกชั้นไหม
ทุกชั้น
สไลเดอร์เจ็บตูดนะ
ทุกชั้น
<laughs> ระหว่างไม่ยอมสไลเดอร์อ่ะ
สไลเดอร์ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
เออไม่ได้จริงๆ
<laughs> เดี๋ยว
ส่งตัวแทนไปแล้ว
ฮะอะไรนะ
ส่งตัวแทนไปแล้ว
เป็นไงเจ็บตูดเลยพี่ต่อ
เจ็บตัว
สนุกดิ
เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็ พักผ่อนแล้วก็เดี๋ยวเดินทางกลับแล้วสำหรับน้ำตกนางรองก็เป็นน้ำตกใกล้ๆกรุงเทพเนาะไม่ค่อย มีคนเยอะสักเท่าไหร่
เออคนไม่เยอะนะ
สำหรับใครที่ ไม่ชอบน้ำตกคนเยอะก็ลองมาที่นี่ดูนะ มีเดินขึ้นไปได้เยอะเลยเส้นทางศึกษาธรรมชาติ <laughs>
เออ อุ้ย
โอ้โห น้ำแข็งก้อนเบ้อเร่อเลยมั้งเนี่ย
โหนะ
ไปครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะออกจากน้ำตกแล้ว เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเคครับทุกคนมาถึงตอนนี้ก็คงจะจบน้ำตกนางรองของเราเพียงเท่านี้นะก็วันนี้เป็น one day trip เนาะเที่ยวนครนายกสองที่ที่แรกก็ไปที่ผานางดำส่วนที่ที่สองก็มาที่น้ำตกนางรองมาเดินขึ้นไปชมด้านบนของน้ำตกแล้วก็มาเล่นน้ำตกนะรวมถึง
ที่นี่ก็มีของขายมีอะไรเต็มเลยนะ เราก็ซื้อของมานั่งกินแล้วก็หลับเลย ตอนนี้เวลาก็ประมาณสี่โมงเย็นก็ได้เวลากลับกรุงเทพเนาะ เอาไว้ติดตามชมคลิปต่อไปนะทุกคน ก็ถ้าใครชอบการเดินทางของพวกเราก็กดติดตามเอาไว้รอรับชมคลิปของพวกเรา คลิปของพวกเราก็จะพยายามออนให้ได้อาทิตย์ละหนึ่งคลิปนะ <laughs> ก็เราเที่ยวแค่วันหยุดกันเนาะ วันนี้ก็น่าจะสมควรแก่เวลาแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน เดี๋ยวรอติดตามรับชมว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันต่อนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ